เรามาที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับชั้น B1 มาสั่งกะบับสุดยอดกะบับของประเทศไทย โดยผมเองนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนั่งในร้านเฉพาะกิจพิเศษของผมที่ผมอยากจะทำอีกหนึ่งโปรเจกต์คือเคบับเนื้อหมักเครื่องเทศ แล้วก็ไก่ด้วยเสน่ห์ของร้านผมก็คือผมเอาแกะเนี่ยผสม 10% เพื่อให้ได้กลิ่น แต่ไม่รุนแรงมากนะ เพราะคนไทยอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าควรจะฝึกกินนะ ผสมกับเนื้อวัวโฮลสไตน์ส่วนไก่เนี่ยผมใช้ไก่ที่หมักไม่มีความเหม็น ผมไม่ชอบกินไก่ แต่คราวเนี้ยผมกินไก่ตัวเองเพราะว่าชอบมากนี่พระเอกของเรานะครับกะบับเนื้อซอสทุกอย่างทำเองหมดเนื้อทำเองเชือดเองเลยอย่าว่าจะทำเองนะครับ สาธิตการกินให้ดูนะครับ โทษทีครับน้ำลายไปโดนลูกค้านะครับ <laughs> เรา custom ของเราเองได้นะว่าจะเอาเผ็ดไม่เผ็ดแล้วเราชอบกินซอสอะไรเนี่ยขอเขาเพิ่มขอเขาลดทำมาให้เนี่ยคือ standard เผ็ดปานกลางบางทีคนไทยอาจจะชอบเผ็ดเยอะเนี่ยก็บอกเขา เอามันดี้ไก่แล้วก็เนื้อย่างที่หนึ่งเอาแบบผสมแบบใหม่มาแล้วก็เอามันดี้มาแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้ผมมากินครั้งที่ 1,000 มากินเมนูใหม่ก็คือมันดี้ไก่ย่างกับเนื้อย่างผสมเฉพาะเจ้าของมากินได้อย่างนี้จะสั่งเป็นเนื้อก็ได้หรือเป็นไก่ก็ได้ถ้าต่อรองกับคนได้กินเนื้อไก่ผสมกันได้ก็ต่อรองไปแล้วกันขอบคุณครับ อันนี้มีเฉพาะที่นี่เนื้อย่างไก่ย่างกับมันดี้ของเนื้อแท้มาผสมกันเขาสไลด์เนื้อย่างหรือไก่ย่างเนี่ยลงกับข้าวมันดี้ซึ่งคนชอบมากนะ สุดยอดมันเข้ากันพอดีมากแล้วมีซุปให้ด้วย ถ้าใครรีบๆนะกินอิ่มข้าวเนี่ยเอาใจคนไทยโดยเฉพาะแบบเดิมก็คือกระบาบขนมปังซึ่งขนมปังที่นี่เราทำเองนะครับไม่ได้ซื้อไข่ขึ้นเองปั้นเองอบเองเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอินชาอัลลอฮ์กระบวนการตั้งแต่เริ่มทำนะลงในคำโตๆกว่าจะมาเป็นอันเนี้ยเกือบ2 ปีตั้งแต่โควิดเริ่มเลย อร่อยเหมือนกันนะ พูดอย่างถ่อมตนนะครับเคบาบร้านผมเนี่ยอร่อยสุดในประเทศไทยตามทัศนะผมนะสำหรับคนที่กินแล้วติดใจนะครับสามารถสั่งเคบาบของเราหรือแม้กระทั่งมันดี้เนื้อย่างของเรากลับบ้านได้ทาง Line Man ทาง Grab ทาง Robinhood พร้อมส่งเสมอครับ สามย่านมิตรทาวน์ชั้น B1 ร้านที่ชื่อว่า พันละวัน แนะนำถ้าใครอยากกินเนี่ยซอสกระเทียมสีขาวเนี่ยใส่ทุกคำแล้วมันจะได้อรรถรสเพิ่มขึ้นไปทวีคูณนะครับลองชิมดูครับ